ผมเห็นแววตาของเธอที่มองไปข้างหน้าฟ้าที่กำลังมุ้งมิ้งเนี่ย ชี้ไปที่ข้างหน้า พี่ว่าเส้นขอบฟ้ามีเจ้าของไหม ผมนี่ใจหายวาบลงไปอยู่ตาตุ่มเลยนึกในใจว่าไอ้กูกูเป็นกวีหรือเธอเป็นกวีวะ ก็เลย ก็เลยกลายเป็นไอ้บ้ากลายเป็นไอ้เบื้อนิ่งไม่สามารถตอบอะไรได้เลยนั่งกันอยู่สักพักก็ก็ต่างคนก็ต่างลุกก็เข้ามาในงานผมก็ผมก็กลับบ้านนะ เธอคงจบอยู่แค่นั้นนะฮะแต่ผมไม่จบ ปรากฏว่ากลับมาบ้านแล้วไอ้คำถามที่มันก้องอยู่ในหัวพี่ว่าเส้นขอบฟ้ามีเจ้าของไหม ตื่นเช้าขึ้นมาต้องขับรถจากหาดใหญ่เพื่อไปทำงานที่สงขลา ไอ้คำถามเนี่ยมันก็จนกระทั่งเที่ยงวันนั้นนะผมต้องต้องกลับไปนั่งที่เดิมที่โต๊ะตัวนั้นน่ะที่โรงแรมนั้นน่ะแล้วก็ทำอะไรบางอย่างคือเขียนบทกวีขึ้นมาชิ้นหนึ่งที่กำลังที่ชื่อว่าที่เธอถามซึ่งเป็นที่มาของเพลงที่โด่งดังเพลงหนึ่งของพงเทพกระโดนชำนาญเพลงตรงเส้นขอบฟ้าเนี่ยนะครับ เออ งานชิ้นนี้เริ่มต้นว่า และทะเลยังคงคลี่คลื่นเคลื่อน และทะเลยังคงคลี่คลื่นเคลื่อน โยนเม็ดน้ำด่างเปื้อนให้แดดเผา ลมบ่ายระบายบ่ายมาบางเบา และแดดบ่ายแต่งเงาให้หาดงาม ลูกศิษย์ผมมันบอกว่าลูกศิษย์ผมเป็นคนพัทลุงบอกอาจารย์เขียนอย่างนี้นี่ผมอ่านไม่ได้เลย บอกและแดดบ่ายแต่งเงาให้หาดงามเนี่ยอ่านยากมากคนพัทลุงอ่านยาก ฟ้าสูงยาวใส สีฟ้าสวย คลี่ห่มผืนผวยสีหวานหวามแก่วงแววตาที่ทอดตาม ไปตั้งคำถามให้ตอบคำ ม่วง ดอกผักบุ้งทะเลนั้น คลี่กลีบยืนยันรอยแดดย่ำบานกลีบบานใบเบิกระบำรับการกระทำแห่งแดดทาม สุดสายตาเพ่งไปเบื้องหน้า คือเส้นขอบฟ้าที่เธอถาม สุดสายตาเพ่งไปเบื้องหน้าคือเส้นขอบฟ้าที่เธอถามบัดนี้ถักแถบเป็นริ้วงาม คลุมความลับไว้เช่นวันวาน นิ่งนิ่งนั่งนิ่ง เพ่งภาพนั้นความคิดตีบตันไปทุกด้านนานนักเพ่งนิ่งอยู่เนิ่นนานเวิ้งฟ้าทุกด้านก็เปล่าได้ ไม่มีคำตอบที่เธอถาม ไม่มีนิยามให้ยึดได้เห็นเพียงขอบฟ้านั้นแรไฟแต่งเพิ่มเติมสายสีปานทอง เธอถามฉันว่า เธอถามฉันว่าขอบฟ้านั้นมีผู้ใดกันเป็นเจ้าของมีผู้ใดหรือได้ถือครองมีใครจับจองเป็นเจ้าแดน ง่ายง่ายซื่อใส ง่ายง่ายซื่อใสในคำถามหากลึกด้วยความที่หนักแน่นเนื้อแห่งคำถามคล้ายถามแทน เนื้อแห่งคำถามคล้ายถามแทนสังคมแบบแผนปัจจุบัน น้ำเสียงเปลี่ยวเศร้าและสงสัย แปลกหน้ากระไรได้ปานนั้นเหมือนมีชีวิตอยู่วันๆในบ่วงแร้วอันไร้ตัวตน กับความสดใสแห่งวัยสาว ใครแต้มตาวาวให้ดูหม่น ใครเปลี่ยนแววหวังเป็นกังวล ใครแต้มทุกทนให้แก่เธอ ใครบ้างรู้กฎการเคลื่อนคลื่นที่ริกริกตื่นอยู่เสมอใครหรือที่คล้ายจะได้เจอคำตอบเสนอคำถามนั้น หรือเส้นขอบฟ้ามีเจ้าของ หรือเส้นขอบฟ้ามีเจ้าของมีผู้ถือครองดังเธอหวั่น หรือเธอเพียงถาม เพราะรู้ทัน แล้วบ่วงปัจจุบันของสังคมจบแล้วครับขอบคุณครับ